สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาหาคำตอบกันว่า วาฬแตกต่างกับปลาอย่างไรค่ะ บางคนนะคะเรียกวาฬว่าปลาวาฬแต่บางคนก็เรียกว่าวาฬเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าวาฬแตกต่างกับปลาอย่างไรค่ะ ข้อแรกเลย วาฬหายใจด้วยปอด นี่เลยค่ะ ส่วนที่วงกลมสีแดงนี้นะคะ คือปอดของวาฬค่ะ วาฬใช้ปอดในการหายใจค่ะ ส่วนปลานะคะ มีเงือกที่จะใช้ในการหายใจค่ะ คือส่วนที่ชี้อยู่นี้นะคะ สีชมพูนี้เลย ข้อแรกก็แตกต่างกันแล้วนะคะ มาดูข้อต่อไปเลย ข้อที่สองเลยนะคะ คือ วาฬออกลูกเป็นตัว แต่ปลาออกลูกเป็นไข่ค่ะ และนอกจากนั้น วาฬยังเลี้ยงลูกด้วยน้ำนม แต่ปลาไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมค่ะ นี่เลยเวลาลูกของวาฬมากินนมก็จะกินในลักษณะนี้เลย และนี่ก็เป็น ลักษณะที่แตกต่างกันของวาฬกับปลานะคะ ซึ่งวาฬเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมไม่ใช่ปลานะคะ